แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ตะละลำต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 ำ
เป็นแฟน
คนจนต้องทนหน่อย
น้อง
ตะละลำตำตำตำเพลง
เป็นแฟนคนจน
เฮ้ย
อุ้ย มาโต๊ะ
มึงร้องเพลงนี้ไม่ได้ก็หาเพลงอื่นมาร้องสิวะจะฟังเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้ เดี๋ยวจัดเพลงที่มันเด้นๆให้แล้วกัน
เออ
เป็นแฟนจ๋าฉันมาแล้ว
จ้า
อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
อาลาวา
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
กาลาวา
เฮ้ย มึงกินกันเยอะแยะอย่างเงี้ย มีเงินจ่ายกันหรือเปล่าวะ
โอ้โห
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮียหมู ใช้ปากพูดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ดูถูกกันชัดๆเนี่ยอย่างพวกฉันเนี่ยเหรอ
ไม่จ่าย เดี๋ยวเดี๋ยว ครึ่งนึงก่อนได้ไหมแล้ว
ไม่ได้เว้ย
อุ้ย แล้วกูเคยติดมึงข้ามปีไหม เอาอย่างนี้เว้ย วันเนี้ย พาแกไปเลี้ยงเอาไหมล่ะ
เอออย่างนี้ค่อยคุยกันได้อาตุ
อ่า
เอ๊ะแหมเห็นแกกินสมชื่อเลยนะเฮียหมา
เฮียหมู
เฮ้ย กินเหล้าไม่ดีเว้ย กินเบียร์กันดีกว่า ไอ้โจ๊กเก็บร้านปลุกร้านเบียร์
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
คุณผู้ชายจะไปไหนคะ
เฮ้ย
คุณผู้ชายจะหนีเที่ยวใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวลำดวนจะไปฟ้องคุณนายค่ะ
จริงด้วยไม่เยาน่ากลัว ปอบที่ว่าแน่ๆนะยังแพ้เยาเลย เอ้ยไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปหาเจมดีกว่า
เฮ้ยไอ้แมน
เฮ้ยไอ้แมน
แหมสารแหน่ขึ้นมาเชียวเอางี้ถ้าแกเอาเรื่องนี้ไปฟ้องแม่เยานะฉันจะตัดเงินเดือนแก
แต่ถ้าเผื่อหนูบอกคุณนาย หนูอาจจะได้เงินเดือนเพิ่มก็ได้นะคะ
ทำไงดีอะ
เอาอย่างนี้ เราก็หาคนที่พูดกับลำดวนรู้เรื่องสิวะ แล้วต้องพูดภาษาเดียวกับมันด้วย สามคนเราก็มีแต่
ไผ่อะ
ก็แกไงเล่า
เฮ้ยฉันคนกรุงเทพ เกิดโรงพยาบาลวชิระ ทีแรกจะไปเกิดโรงพยาบาลเดชาไปไม่ทันรถติดตรงหัวเสียว ไม่เสียนะดูบัตรประชาชนก็ได้
เอาละเอาละเอาละกูเสื้อแล้ว กูเมาซอซ่ามึงแย่แล้วเนี่ย นะช่วยกูหน่อยเถอะ
เดี๋ยวฉันปรับสภาพตัวก็หามันแล้วกัน
ปรับหน่อยนะ
คนกรุงเทพอ่ะ
อืม
ไปไปไป มายังไงเราน้องละ
โอ้โห แกปรับได้ไวมาก